กินมาตั้งนานแล้วหอยจ้อเนี่ย วันนี้เพิ่งเคยเห็นเขาทำสดๆให้ดูครับ ผมมางานไทเฟกเจอบูธปูคอนโด by viyacrab นะ มันจะมีโซนหนึ่งเขาห่อหอยจ้อให้ดูสดๆเลย นี่เขาเริ่มจากเตรียมแผ่นเต้าหู้ก่อน แล้วก็เอาไส้ครับโปะลงไปทำให้มันกระจายกระจายเป็นแผ่นๆ แล้วก็เอาเนื้อปูเน้นๆมานี่ แปะทับลงไปเป็นไส้ปู จากนั้นก็เอาส่วนผสมที่เป็นหมูสับกลบหน้าเข้าไป นี่ทีนี้ปูก็จะอยู่ตรงกลางแล้ว เสร็จแล้วเขาก็ม้วนแผ่นเต้าหู้ครับ ได้มาเป็นแท่งๆ เสร็จแล้วก็เอาเชือกมามัดเป็นปล้องๆ แล้วก็ได้แล้วหอยจ้อปูพร้อมทอด ซึ่งอันนี้ผมซื้อแบบทอดสำเร็จมานะครับ แล้วเขาก็ให้น้ำจิ้มมาด้วยนี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะกิน อืมปูเยอะมาก เฮ้ย รู้สึกว่าไม่ได้กินหอยจ้ออ่ะ เหมือนกินเนื้อปูมากกว่า นี่ลองจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยบ้าง อืม เดี๋ยวผมลองแหวกให้ดูนี่มันปูล้วนนี่ มันไม่ใช่หอยจ้ออ่ะ อืม ผมไม่เคยกินเหมือนกัน หอยจ้อปูล้วนเนี่ย <laughs>